แนะนำวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับของจักรยานไฟฟ้านะครับสำหรับที่เอาแบตไปใส่แล้วล้อไม่หมุนเปิดนะครับลองต่อสายบวกเข้าบวกแล้วลบเข้าลบแล้วนะครับนะครับแบตเตอรี่แบบนี้นะไปต่อสายแล้วมันยังไม่ติดนะวิธีตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับว่ากล่องตัวไหนมีปัญหานะครับเดี๋ยวผมมีตัววัดไฟแบบนี้นะมาเช็คให้ดูนะนะครับนี่อย่างนี้นะครับเป็น check lamp อย่างนี้ก็เช็คได้นะนะครับตัวนี้มันเป็น check lamp ที่รองรับตั้งแต่ สิบสอง โวลต์ตั้งแต่ ห้า โวลต์เลยนะครับห้า โวลต์ถึง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับตัวนี้นะโอเคนะครับเดี๋ยวไปเช็คกันนะครับโอเค นี่เลยอันดับแรกเดี๋ยวต่อสายนี่ก่อนนะครับนะครับในเบื้องต้นเพื่อนๆเอาแบตได้แบตไปก็จะต่อสายนะครับของตัว นะครับลบเข้าลบนะครับนี่นะครับอันนี้สายลบนะเติม นะครับมันก็จะได้ตรงนี้มันจะมีแปะหนึ่งนะครับนี่เห็นไหมมันจะมีแปะหนึ่งนะครับ โอเคนะครับจบแล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการตรวจเช็คเบื้องต้นกันดูนะครับ นะครับอันดับแรกเลยต้องมีเครื่องวัดนะต้องมีตัววัดนิดนึงนะครับคือ check lamp ตัวทดสอบไฟนะราคาหลักสิบเองนะครับเดี๋ยวแนบพิกัดไว้ให้นะนะครับมีตัวตรวจสอบตรวจเช็คหน่อยนะครับโอเคนะเดี๋ยวมาลองไล่สายกันดูนะครับ โอเคนะครับพอดีช่างมือเดียวอาจจะไม่ถนัดนะช่างก็เลยปอกสายนะครับเดี๋ยวค่อยพันผ้าเทปนะนะครับต้องพันผ้าเทปนะเดี๋ยวโดนกันมันจะช็อตแป๊บๆนะครับช่างก็เลยลอกสายออกอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับเห็นทองแดงนะครับให้เห็นทองแดงแล้วก็เอาสายดำนะครับตัวคีบเนี่ยมาคีบกับสายดำแล้วลองวัดไฟดูนะครับแตะกันได้นะครับไม่เป็นไรนะครับนี่ นะครับไฟจะขึ้นนะครับห้าสิบสองโวลต์แสดงว่าแบตแบตเต็มนะครับแบตดีแบตดีแบตเต็มโอเคหนึ่งจุดแล้วนะครับคราวนี้ก็มาเช็คถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราเช็คอย่างเงี้ยผ่านแล้วนะนะครับแสดงว่าล้อต้องหมุนแล้วนะครับถ้าถ้าระบบกล่องไม่เป็นไรนะนะครับเนี่ยถ้าผมเช็คคีบดูนะนะครับตัวเนี้ยตัวนี้เป็นสายคันเร่งนะเนี่ยเดี๋ยวผมแนบไว้ให้นะสายคันเร่งก็จะมีเขียวแดงดำนะสามเส้นนะครับเราคีบคีบสีเขียวกับสีสีเขียวกับสีแดงนะครับล้อต้องหมุน นะครับนี่นะครับวืดได้ยินเสียงนะครับ นะครับได้ยินเสียงนะล้อหมุนแล้วนะครับนี่นะครับล้อหมุนนะครับโอเคนะครับนี่คือติดแล้วนะครับอันนี้คือต่อตรงยังไม่ผ่าน ผ่านคันเร่งนะครับคือถ้าถ้าบิดคันเร่งบิดคันเร่งแล้วมันไม่ติดเนี่ยแสดงว่าต้องเช็คคันเร่งแล้วนะครับโอเคอันนี้จุดที่สองแล้วก็จุดที่สามสายไฟสวิตช์นะครับสายไฟสวิตช์ตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับสวิตช์นะมันจะมีสายแดงออกมาจากที่กล่องตัวหนึ่งนะครับสายเนี้ยถ้าเราถอดออกเนี่ยเราต้องเช็คไฟตรงเนี้ยว่าเปิดสวิตช์มาแล้วไฟมันมาตรงนี้ไหมนะครับมาเข้ากล่องเพราะว่ามันต้องผ่านสวิตช์กุญแจนะครับมาเข้านะครับตรงนี้วัดไฟจะต้องมีไฟนะครับนี่นะครับเนี่ยตรงนี้จะต้องมีไฟเหมือนกันนะครับ อันนี้เห็นไหมครับเนี่ย นะครับนี่นะครับขึ้นเหมือนกันห้าสิบสองโวลต์ไฟและไฟห้าสิบสองโวลต์นะครับไฟของแบตเตอรี่เลยโอเคนะครับก็จะมีแค่นี้เองนะครับเบื้องต้นเป็นแนวทางนะนะครับก็คือถ้ามีไฟจ่ายเข้ามาเช็คดุมไม่ช็อตไม่อะไรนะครับก็จบนะครับล้อต้องหมุนนะครับล้อต้องหมุนนี่เป็นแนวทางนะครับก็อันนี้ผมใส่อย่างเดิมนะนะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับก็อยากให้เช็คเอ่อบางทีนะครับถ้ากล่องมีปัญหาก็ลอง เอ่อเปลี่ยนกล่องหรือ test กล่องดูนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรนะครับมาจ่ายแบตแล้วก็ ล้อทำงานได้เลยโอเคนะโอ้คลิปยาวเลย <laughs> โอเคครับก็มาชี้แนวทางเนาะการเช็คไฟเบื้องต้นนะครับใช้โดยใช้ check lamp เช็คง่ายๆนะบางทีบางคนไม่มีมิเตอร์นะครับนะครับอย่าเอาสายไปเขี่ยกันนะไม่ดีนะนะครับเดี๋ยวระบบช็อตใช้ตัวเช็คไฟหน่อยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวปักตะกร้าไว้กับแบตเตอรี่ด้วยนะครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะผมว่าใช้ สุดยอดเลยนะครับราคาเขาเบาด้วยนะครับฝากไว้ด้วยเลยนะครับโอเคกดที่พิกัดได้เลยครับ